ยกตัวอย่างเช่น TOT ที่ได้สิทธิ์ลงทุน 3G ก่อนคู่แข่งเอกชนถึง 2 ปี แถมไม่ต้องเสียค่าประมูลใบอนุญาตอีกเกือบ 15,000 ล้านบาท แต่ทุกวันนี้กลับมีผู้ใช้บริการไม่ถึง 1% ของหมายเลขทั้งหมด ที่เหลือคนไปเลือกใช้บริการเอกชนที่คุณภาพทิ้งห่างไปไกล หรือกรณีของการบินไทย เครื่องบินรุ่นไหน work คนในการบินไทยย่อมรู้ดีที่สุด แต่พอจะสั่งซื้อกลับโดนอิทธิพลการเมืองแทรกแซงจนได้เครื่องที่ไม่ตรงกับความต้องการ ไม่เหมาะกับงานมาจอดทิ้งเฉยๆ กลายเป็นภาระ สิ้นเปลืองค่าดูแลรักษาปีละหลายล้านบาท ส่วนรัฐวิสาหกิจที่ทำกำไรทุกปี มีเพียงกิจการผูกขาดอย่างเช่นท่าอากาศยานไทย ที่ใครๆก็ต้องมาใช้บริการ เพราะไม่มีทางเลือก พอไม่มีคู่แข่งก็เลยไม่ต้องพัฒนาตัวเอง นานไปคุณภาพก็เลยตก อย่างที่เห็น สารพันปัญหาในระบบการบริหารเหล่านี้ทำให้ไม่ว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจจะตั้งใจทำงานแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องเหนื่อยเปล่า เพราะเจอแต่ข้อจำกัด ไม่สามารถขับเคลื่อนรัฐวิสาหกิจให้พัฒนาไปได้อย่างที่ควรจะเป็น โดยสรุปปัญหาทั้งหมดเกิดจาก 1. ถูกแทรกแซงทางการเมือง นักการเมืองสามารถแต่งตั้งผู้บริหารรัฐวิสาหกิจได้ตามอำเภอใจ ซึ่งนอกจากจะเสี่ยงได้คนที่ไม่เหมาะกับงานแล้ว ยังอาจโดนเด้งได้บ่อยๆ ตามการเมือง ผลก็คือการบริหารที่กระท่อนกระแท่น งานเดินไม่ต่อเนื่อง และไร้ประสิทธิภาพ 2. ไม่โปร่งใส ประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของรัฐวิสาหกิจผ่านการเสียภาษี แต่ถึงเวลาใครเอาเงินรัฐวิสาหกิจไปใช้ทำอะไรบ้าง พวกเรากลับไม่มีโอกาสรู้เห็น ความไม่โปร่งใสนี่เองที่ทำให้คอร์รัปชันเกิดขึ้นได้ง่ายๆ 3. ขาดเจ้าของ เจ้าของรถย่อมรักรถ มันดูแลรักษาและขับรถด้วยความระมัดระวัง แต่สำหรับรัฐวิสาหกิจกลับไม่มีใครรับบทเป็นเจ้าของ มีแต่คนเข้ามาถลุงประโยชน์โดยไม่รับผิดชอบ เพราะคิดว่าผุพังยังไง เดี๋ยวเจ้าของรถก็มาจ่ายค่าซ่อมให้เอง ซึ่งเจ้าของตัวจริงก็คือพวกเราที่ต้องเสียภาษีกันอยู่ทุกวันนี่แหละ เพียงแต่พวกเราจ่ายกันวันละนิด จึงไม่รู้ตัวเลยว่า แท้จริงเรากำลังทำงานเพื่อเอาเงินไปโปะหนี้สาธารณะของประเทศ ซึ่งจำนวนไม่น้อยเกิดมาจากการบริหารรัฐวิสาหกิจที่ล้มเหลว แล้วเราควรทำยังไง จะให้พวกเราทุกคนเข้ามาบริหารเองก็คงเป็นไปไม่ได้ แนวคิดหนึ่งในการแก้ปัญหานี้จึงเป็นการหาตัวแทน คนที่จะมาดูแลรักษาและทำหน้าที่เป็นเจ้าของรัฐวิสาหกิจแทนพวกเรา ซึ่งวิ